คนหลายคนถามว่าช่วงนี้ไม่ปลูกผักเหรอ เราคงปลูกช่วงนี้ไม่ได้ ศัตรูพืชมันรุมนี่ มันรุมกันหลายตัวเลย รุมกินแบบไม่บันยะบันยัง ไม่มี โหย มันดุเดือดยิ่งกว่าหนอนยิ่งกว่าแมลงอีก ดู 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 โอ้โห มันขาดสารอาหารมาจากไหนเนี่ย แทะแบบไม่เกรงใจพ่อเกรงใจแม่มันเลย ดู ดู สามัคคีกันจริงๆ แบบนี้ใช่ไหมเนี่ย เขาถึงเรียกว่าหมาหมู่เนี่ย เฮ้ย ยับเลย ยับเยิน นี่ อันนี้ยิ่งกว่ายับอีก คือเกลี้ยงเลย เกลี้ยงไม่เหลือสักกระใบเดียว ปล่อยออกมานอกบ้านให้มาฉี่มาอึ มันก็มากินผักกินหญ้าเราหมดเกลี้ยงเลย เกลี้ยง เกลี้ยงแปลว่าไม่เหลือ ไม่เหลือจริงๆ ไม่มีสิทธิ์จะงอกด้วย เพราะมันกินแล้วมันก็หักลำต้นทิ้งด้วย เอ้ย ทุกอย่างผักทุกอย่างมันเอาหมด ต้นเคลโหระพากะพงกะเพรามันกินหมด ไม่รู้มันหิวมาจากไหน เอ้ย ศัตรูพืชพวกนี้เนี่ย ต้องกำจัดยังไงบอกที
บ่นอะไรป้า ขอกินนิดหน่อยๆ แค่นี้ทำบ่น บ่นเป็นคนแก่ไปได้ เฮ้ย ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย